ถึงเวลา ที่เรา รวมจิตอาสา
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ามนุษย์เราพึ่งพาประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ในหลายด้านค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของการเป็นแหล่งอาหารและยารักษาโรคแต่ทราบไหมคะว่าหลายครั้งทรัพยากรป่าไม้เหล่านี้ถูกทำลายลงจากความมักง่ายของมนุษย์เราที่เข้าไปหาประโยชน์จากผืนป่าค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรและจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรจากเครือข่ายทสม.อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
สมัยนั้นก็ถือว่าวังตะมั่วนี่เป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ คนก็อพยพถิ่นฐาน ส่วนมากก็ย้ายมาจาก อุบลอำนาจเจริญ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่วังตะมั่วกับผู้ที่บ่มีไฮ่มีนาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นอนุรักษ์ ที่ทำเลเลี้ยงสัตว์นี่ไว้เพิ่นก็บอกว่าให้มาถากมาถางแถวนี้ไป ปลูกข้าวปลูกน้ำกินก่อน ที่แห่งนี้ก็เลยถูกบุกรุกพอผมย่างก้าวเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้มือเดียว ก็เกิดพี่น้องในชุมชน บอกว่าป่าแห่งนี้ มันเป็นหัวไหล่ปลายนาบ่แม่นป่าทำเลเลี้ยงสัตว์พี่น้องก็ได้พากันเอาลวดหนามมาขึง ผมก็ได้เข้าไปหาทางที่ดินอำเภอ ผมขอไปดูทะเบียนที่ทำเลเลี้ยงสัตว์บ้านวังตะมั่วมันมีจริงบ่ที่ดินก็บอกว่าบ่มีเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ขึ้นไว้ ผมก็เลยไปหาปอใหญ่ ปอใหญ่ก็บอกว่า มีผู้เฒ่าถ้าซี่หาเฒ่าซี่มองนี่ว่าเป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์เป็นที่สาธารณะการนั่นแหละเอกสารของท่าน ผมก็เลยของบประมาณจากทางที่ดินอำเภอเพิ่นก็เลยออกมาเฮ็ดหลักเขต
เมื่อได้แนวเขตพื้นที่ป่าที่ชัดเจนแล้วนะคะการดำเนินการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการอนุรักษ์ผืนป่านี้ไว้ก็เป็นภารกิจที่เครือข่ายทสม.อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมต้องเร่งดำเนินการค่ะแต่พวกเขาก็มีแนวทางในการจัดการกับปัญหานี้นะคะจนได้รับรางวัลเครือข่ายทสม.ดีเด่นระดับประเทศเลยค่ะ
ครับหลังจากที่ได้หูแนวเขตแน่นอนแล้วผมก็ได้เลือก คณะกรรมการหมู่บ้านมาปรึกษาหารือกันว่า ถ้าเฮาสิปล่อยให้ พี่น้องไปถากไปถางเหมือนเดิมต่อไปอนาคตข้างหน้านี่ลูกหลานสิบ่รู้จักเลยว่าต้นไม้ต้นไหลเป็นแนวใดชื่อแนวใดผมก็เลยขอบ่ให้พี่น้องเขาไป ตัดไม้ทำลายป่าคือเก่าพี่น้องส่วนน้อยก็ที่มานำผม
เมื่อชุมชนมีความแตกร้าวอยู่ตรงนี้แล้ว หลักคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องมาช่วยละ นะก็เลยเริ่มกิจกรรมทีนี้จะเริ่มที่ไหน ถ้าเราจะเอาบุคคลที่เขาทะเลาะกันไปแล้วกลับคืนมา ให้เชื่อมประสานกันเหมือนเดิมก็คงลำบาก ก็คิดว่าน่าจะเอาเด็กๆนะเข้ามาทำความเข้าใจ เมื่อปี 2549 ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มเยาวชนขึ้นมาปลูกจิตสำนึกของลูกหลานด้วยหลักคำสอนที่พูดว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา การจะดูเครื่องหมายของคนดีนั้นดูที่ความกตัญญูพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราได้อาศัยป่าไม้ตรงนี้มาหล่อเลี้ยงชีวิตเรามา แล้วก็หาของป่าเก็บขายได้เงินส่งเราเรียน ก็เราน่าจะกตัญญูต่อป่าไม้บ้าง ลูกหลานเมื่อได้ซึมซับในตรงนี้ก็มองเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ได้ร่วมกันทำมาตลอด
การทำกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนหลักๆก็จะมีอยู่3ด้านนะคะก็จะมีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้านศาสนาแล้วก็ด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นกิจกรรมออกสำรวจทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพันไม้สมุนไพรอาหารป่าแล้วก็กล้วยไม้ค่ะหลังจากที่หนูได้รับองค์ความรู้นะคะการถ่ายทอดจาก โครงการทสม.นะคะตัวหนูเองก็เป็นนักอนุรักษ์คนหนึ่งที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้ให้กับคนรุ่นหลังนะคะรุ่นน้องๆได้สืบทอดแล้วก็อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ลูกหลานที่เขามาร่วมในกิจกรรม ในป่าแห่งนี้เขาก็เกิดความรู้สึกว่าที่ผู้ใหญ่บ้านที่คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นเอาลักป่าไว้แห่งนี้มันเกิดผลประโยชน์ให้แก่พี่น้องในชุมชนเฮาก็ได้ไปพูดไปคุยกับ พ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ที่เพิ่นเคยมีอคติหรือว่ามีความคิดแตกต่างปัจจุบันก็เลยหวนคืนมาหลังจากที่ เฮาได้ร่วมใจร่วมแรงกันอนุรักษ์ ป่าแห่งนี้ก็เริ่มเฟื้นฟูขึ้นมา เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับคืนมา
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะคะเพราะเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้ก็ควรดูแลรักษาเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆที่มีคุณค่าให้แก่ลูกหลานของเราค่ะอย่าลืมนะคะหันมาร่วมมือกันอาสาดูแลโลกเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคงอยู่และดูแลเราต่อไปค่ะ